ต่อไปครับ ต่อไปทำเป็นน้ำข้นครับ นมจืด อันนี้ใส่ตามใจชอบนะครับ นี่ครับ อยากได้สีแบบไหนก็จัดครับ อยากได้ความมันก็จัดครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ สีมาแล้วครับ สุดท้ายก็ผักครับ ผักขึ้นฉ่าย หอมเปรย์ครับ แล้วก็โรยด้วยพริกแห้ง เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวเราปรุงรสด้วยความเปรี้ยวครับ มะนาวจัดไปครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันครับ เสร็จแล้วนะครับผม ต้มยำกุ้งน้ำข้น มีเห็ดชิเมจิ มีปลาดอลลี่นะครับ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำกุ้งของเราครับ ตัวใหญ่ๆครับ กุ้งเด้งๆครับ ปลาดอลลี่ชิ้นใหญ่ๆครับ นี่ครับ น้ำเข้มข้นครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ กุ้ง ประมาณโลนึงครับ 10 กว่าตัวครับ น้ำเข้มข้น เปรี้ยวหวานครับ เครื่องแน่นครับ เห็ดชิเมจิครับ น่าทานนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ มีเห็ดชิเมจิ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เครื่องแน่นๆ น้ำข้นๆ ครับ ปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ น่าทานไหมครับ มาทานด้วยกันครับผม กับข้าวสวยร้อนๆ ครับ กุ้งเด้งๆ ครับ